สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอน พ่อพ่อกับสองน้องแคทคือเก่าพี่น้องยามเช้าๆยังฮักเคย หึ มันแลนนะเขาบ่
เนี่ยมันก็เงือบเงือบขึ้นเลยเวลาเขาขับมันหนักอะ นี่ นี่ แล้วกลาง หันลงมาเชื่อใหม่ สบายดีพี่น้อง
ก็คือบ่แก่เขามาวันนี้เตียง
เจอกันแล้ว
คานสิหัก
อ๋อแล้วจะได้มีคือเก่าอยู่
บ่าวใครเตรียมของสิไปใส่แต่เช้าพี่น้อง เอารถเอาล่างออก จะคือบอกไปเอาหวนมาใส่ มันสิเหยียบเป็ดน้อย เอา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 พี่น้อง เอาเอาเอา เสียงยังเฮ้ย เสียงลูกบีบ่
เขาถ่ายครูเลย
บ่ได้ พาถ่ายมันบ่ได้ถู เสียงในคิงมันนั่น แม่นลูกบีแตกบ่
อืมดี
ฮะ
มันทุกดี
ยังก็
บูดเมนทุกดี
มันเป็นยังสะ
หลักหลักเนี่ย
เราตัวได้เหียน่ะ เหียเบิดซอง
อืม มันตกออกจากหมอนหาง
ปนาเก๋เซย ไปซื้อมาใส่
ของ
ฮะ
ของนี่เนาะ
มันได้สิลงได้
ที่เขาบ่ โอ้ย
มันจนถอนขึ้นเลยเฮ้ย
เอาขับดู
จงใช้ไปไม่ได้แล้วล่ะท่านผู้ชม รถพัง รถพังท่านผู้ชม
อืมดังกะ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 นี้
คันขี่ไปมันไปได้อยู่ มันก็ไปบ่ได้แหละ นะเฮ้ย
นี่แหละที่เก่าขับเดียว
มันเรียนน้ำสีขาว
เลยนะ
บ่บ่ได้เลย
เงินมันหลักเหี่ยแต่ย่ำได้
จักละเกียแต่ยามใดแล้วห้องเจ้าก็บ่เบิ่ง มีครับแหละครับขยนสิมีรถสิบล้อคือเขา ขนาดสี่ล้ออันก็ยังน็อตเหี่ยบหูเรื่อง เคาะลงที่ทางเทิงนะเคาะลงบ่ได้บ่มันบ่ซึ้งหูบ่ คือสิบ่ได้ไปใส่ดอกพี่น้องเอ้ยแปลงรถอยู่นี่แหละ ปานน่ะเตรียมแต่ดึกๆ น็อตจับตีนมันหลุด
อืม ได้
เกลือแล้วเฮ้ยเป็ดนี่ โอ้ยแม่งเอียงอันแม่งผู คือบ่เอามือเป็นไม้ เอานั่นนั่นแล้วเมื่อก็มาแล้วก็ตัดใส่ใหม่ เออ
การจะไม่เขาอีกระดับหนึ่ง
เดี๋ยวหอดสองหอดสามใส่ทั้งหลุม เอามาเลยก็ตัดไม้เพราะมันบ่มีไม้เมื่อเด้ หันวัดอยู่น็อตนี่
เบิดไปหันช่องโตฮะ
ข้างเมืองนี่คือบ่หัน
มันบ่ได้ไม้
ได้จังหู้อันบ่มา
ซ้ำมันก็เป็นขะมันไม้
จูบในตีรถนะ
โอ้ย แก่ไปจ้ะ สะดอนไทยหดหน้าพ่อเนาะ
มีแต่เจ้าหั่นแหละมันบ่อยากไทย
มาเขาคือเอา
ฮะ
มาเอาไทย
ฝนตกมาผัดอยากดำ วันนี้วันเฮงวันรวยวันหวยออก เฮงเฮงรวยรวยทุกท่านนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์ถูกรางวัลที่หนึ่ง สามตัวสองตัว ผักปลอดสารพิษ เจียแต่เฮ็ดบ่ทันได้ออกคันเฮ็ดออกนี่ โอ้ยแกงสะพะอีตู่แซ่บๆเฮ็ดบ่ทันได้ออกพี่น้อง เอฟ ซี อยากให้น้องแคทไปเก็บเฮ็ด เฮ็ดบ่ทันได้ออกเด้อพี่น้องเด้อคันเฮ็ดออกเมื่อใดไปแน่นอน ตอนนี้มันบ่ทันได้ออกพี่น้อง ลาเลยพี่น้องพอกันคลิปหน้าสบายดี